ดี เรานะ วันนี้ ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยแหละ เราจะมาเล่นเกม Far Cry ภาค 3 กัน ก็อันที่จริงอ่ะไอ้คลิปไอ้ Far Cry เนี่ย ตรงเนี้ย มันไม่ใช่อันนั้นหรอก มันไม่ใช่ part แรกหรอก ก็ที่จริง part แรกก็ทำแล้วล่ะ แต่ก็ เรียบร้อย ผมอัดเสียงไปแล้วนะ แต่เสียงไม่ดังอะ แล้วก็เผลอไปกดลบก็ เรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็ กำลังจะไปไหนไม่รู้อะ มันให้ไปคุยกับ Dexter อะไรไม่รู้อะ เราต้องค่อยๆไปก่อน ไม่รู้ซะแล้วผมคือใคร โอ้ย อย่าเห็นกูสิ เฮ้ย ใคร กูไม่ใช่ใคร อือหือ ไปเร็ว ไหนไหนจะไปไหน คิดจะบวกกับพี่เหรอน้อง สายไปวะ สายไปหนุ่ม โอ้ย โอ้ ไม่ไหวครับ รีบไปกันเถอะ หารถแล้วรีบไปดีกว่า น่าจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วน่าจะรอดอยู่นะ อุ้ย โอ้ อย่าพึ่งสิ น่าจะไหวแล้วล่ะครับ โอเค มาเร็ว มีรถอยู่ข้างหน้า เราจะไปไหนวะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว นี่ไง เราอยู่ใกล้ๆแล้ว นู่นไง ข้างบนนู่นน่ะ นู่นน่ะ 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 ดำน้ำ ดำน้ำเร็ว โอเค ขึ้นรถแล้วขึ้นรถกรึบกรึบ ไป โอ้ ตามทางหน่อยตามทาง เฮ้ยหลบ อ๋อ เส้นทางยังอีกยาวไกล คือ 1,000 กิโลนะครับ ท่านผู้ชมคงสงสัยเหี้ยแล้ว 1,000 กิโลตันครับ เฮ้ยไหล อึ๊บเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ ไม่น่ารอดเลยเงี้ย โดดโดด กูตกมาที่เดิมเลย โอเค เฮ้ยน้ำตก น้ำตกชื่อมันก็บอกไม่น่าจะไปรอดอะ นี่ไง Dexter Dexter อยู่ไหม Dexter อ่ะ โหมันปลูกอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เมล็ดพันธุ์3สี
See anything you fancy?
นี่ไงด็อกเตอร์
The red ones myself. The purples will give you a lift on a green day. Anything with legs are really well, not the yellows, don't pick them. They are liable to kill you. Yes, not much right. Well, that's it, Doctor. Bernhardt here, or in the mouth, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me. I found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it's Daisy. I see you speak in code. Where is she? Well, she's in my house, sir. Here.
ก็ ไปหาเดดา เดซี่ไดซี่ทุกอย่างเนี้ย ไอ้ Dexter มันบอกว่าอยู่ในบ้านนะนะ ก็มันอยู่ในบ้านนะนะ ว่าไงจ๊ะ
Yes, of course. When I found her, she had cut her arm. It's in itself The menopausal alarm when she cut through a field with empty hands carrier. I congratulations. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I think there's a gun on. It's empty. Where should I go for more? Out of the cave mushrooms. Rules the rules. To the west. Thank you. I'm sorry for the rush. Nothing of it. The girl must live. You and me both.
โอเค Checkpoint อ้าวหลงครับ ไปไหนต่อ ไปนี่ อ๋ออยู่ใกล้ๆด็อกเตอร์จะมีพวก รถหรือ พวกอะไรที่มันไปเร็วๆไหม อันนี้น่าไหวอยู่นะ กูจะขับได้ไหมเนี่ยครับ ไป เอ้ย โอ้ย ลมมันเย็นน่ะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ลงลงลง
Great. The entrance to the cave is underwater.
โอ้ย โห ตกมาซะแรงเลย นี่แหละครับ การไม่รู้เป็นลาภอันประเสริฐ กดชิปเพื่อว่ายน้ำเร็ว เฮ้ย อ๋อ หายใจไม่ออกแล้ว โอเค
This crazy rock better not steal.
ไป
We can fake.
โดดไปข้างล่างเหรอ จ้า เอ้ย โอ้ ขึ้นกัน ขึ้นทางนี้ ปีน ขึ้นมาแล้ว ไป อีก นิดเดียวเราก็ถึงแล้ว อีก20เร็ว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  นู่นไง เฮ้ย โอ้ย โหลูกอะไรวะ โอ้ โอ้ จะเจอพี่บ๊อบไหมเนี่ย ไปเร็ว ฝืนนี่หนุ่มฝืน โอ้ สูดดม โอ้ย ใครมันมาพูดวะ ไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> เฮ้ย เร็ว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  เฮ้ย มันทำให้เราบรรลุ
Studio called. I got the role.
เออ
What about the rest of our vacation? Thought we could talk about this like grown-ups. Can you tell? We're in Bangkok together.
โอ้
I can't believe how beautiful you are.
เปลี่ยน สีด้วยเป็นไง เอ้ย กลับมาเป็นปกติแล้ว
Priorities
ข้าจะเข้าประตู เร็วหน่อย เอ้า มีถอยหนีด้วย เฮ้ย
Dr. Earnhardt?
ไม่นะ เฮ้ย
Hello?
นี่มันต้นอะไรวะเนี่ย
You're a natural. Right?
เอ้ย ข้าจะออก
Mushrooms.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย เอ้ย โอเค หายปกติแล้ว เอาเห็ด นะ กูนึกจะเอาเป็นต้นแม่งเอาแค่เนี้ย ไป อะไรวะ โอ้ยขึ้นไม่ไหว ไป โอ้ Return ไปหาด็อกเตอร์ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว น่าจะมีวิธีไปเร็วๆหน่อยเนาะ เอ้ย ขึ้นไป ไปเร็ว วิ่ง วิ่ง เอวิ่งเร็ว ถ้าเราไม่รีบไปนี่ก็จะมีคนตาย เร็ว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  วิ่ง ด็อกเตอร์อยู่ไหนเอ่ย ไปเล่าเรื่องนี้ให้ด็อกเตอร์ฟังด้วย อ้าว เปิดไม่ได้วะ เปิดไงอะ ด็อกเตอร์ เอ้า เข้าไปหาด็อกเตอร์ไงอะ นี่ไง ด็อกเตอร์ กูได้เห็ดมาแล้ว
Hi, Jason.
ด็อกเตอร์
Pleasant surprise. I've got
เอาเห็ดไป
high notes since you were gone. I think I send you. Yeah. What did I do? Oh, yes. Look, I have the mushrooms. Been the maybe bad mess. Go check on that.
โอเค ขึ้นไปหา ผู้หญิงกล้ามม่วง กล้ามอะไรแก้ม ผู้หญิงแก้มม่วงของเรากันเถอะ เย้ เธอหายแล้ว
Feeling.
Got away that
The doctor's here to trip.
Oh, why is action? Carry me.
น่าสงสารจังเลยอะ
Glad you made it. It's been really rough.
<laughs>
Great, yeah. Daisy.
No.
I'm so sorry.
So that's it.
Bye. Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others. You sure?
Jason.
I need to do this. Believe me. First.
By all means.
I want to thank you for saving me.
Think nothing of it.
Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here?
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here. His men buy products from me todo el tiempo.
Then this is the safest place. He won't think to look for them here.
Please, Doctor. Let him bring the rest here. He'll die otherwise.
Agnes, how can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves.
Right here.
No.
Yeah,
แค่รู้ว่าแกนตาย
yes, thank you.
ถึงก็ร้องไห้กันเลยหรือ
Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them?
You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal.
What's the Medusa?
A ship that has been beached in a fight.
With pirates guard.
The path of the warrior, Jason. Train your body and your mind will follow. The Tatau will bring you closer.
โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่มาชมทุกท่านนะครับ หรือตั้งใจชมนะ หรือไม่ตั้งใจ หรือเปิดผ่านๆ หรือจะดูคลิปพี่เอกแล้วเปิดเจอคลิปผม ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็โอเคครับ